อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน นบียินา วะฮะบีบินา มุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิ วะซัลลัม ตัสลีมัน มะซีดา อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะ ศึกษาหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งเสริมให้ผู้ชายนั้นไปละหมาดที่มัสยิด มีหะดีษที่บันทึกอิหม่ามอบูดาวูดและอิหม่ามอิบนุมาญะห์ และท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ถูกต้อง รหัสหะดีษ652ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซะมีอันนิดาฟะลัมยะติฮิฟะลาศอลาตะละฮูอิลลามินอุสริน ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงอาซาน เพื่อที่จะเรียกร้องไปสู่การละหมาดที่มัสยิด แล้วเขาไม่ได้ตอบสนอง การเชิญชวนเหล่านั้น เท่ากับว่าเขาไม่ได้ละหมาด เว้นแต่บุคคลที่ มีอุปสรรคเท่านั้นหรือได้รับการผ่อนปรนเท่านั้นหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่เป็นการสำทับอย่างรุนแรงสำหรับบุคคลที่มีความสามารถแต่เขากลับไม่ได้ไปละหมาดที่มัสยิด มีคำพูดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ามันอัซัรรฮูอัยยัลกัลลอฮะกอดันมุสลิมันฟันยุฮาฟิดอะลาฮาอุลาอิศศอลาติฮัยซุยุนาดาบิฮินนะ ใครก็ตาม ที่ต้องการปลื้มปิติในการพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันข้างหน้าในสภาพที่เขาเป็นมุสลิม ดังนั้นให้เขารักษาการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลาเมื่อใดที่ถูกเรียกไปละหมาดที่มัสยิดฟะอินนัลลอฮะชะรอะลินบียิกุมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุนะนันฮุดา ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดท่านได้กล่าวอีกว่าดังนั้นแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้แก่นบีของพวกท่าน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสาทพรให้แก่นบีของเรา ด้วยกับแบบอย่างต่างๆที่เป็นทางนำฟาอินนะฮุนนะมินซุนะนันฮุดาเพราะแท้จริงการละหมาด5เวลาที่มัสยิดถือเป็นส่วนหนึ่งของแบบอย่างที่เป็นแนวทางการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาอันนะกุมศ็อลลัยตุมฟีบุยูติกุมกะมายุศ็อลลีฮาซัลมุตะคัลลิฟูฟีบัยติฮิละตะรักตุมซุนนะตะนบียิกุม ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าพวกท่านละหมาดที่บ้านของพวกท่านเสมือนกับคนที่ ล่าช้าเขาละหมาดที่บ้านของเขาวะลาตะรักตุมซุนนะตะนบียิกุมละดอลันตุม หากพวกท่านทั้งหลายได้ทิ้งแบบอย่างของนบีของพวกท่าน แน่นอนพวกท่านทั้งหลายจะตกอยู่ใน การหลงทาง วะมามินรอจุลินยะตะฏอฮะรุฟะยุฮซินุตตุฮูรอซุมมะยะมิดุอิลามัสยิดินมินฮาซิฮิลมัซาญิดอิลลากะตะบัลลอฮุละฮูบิกุลลิคุตวะตินยัคตูฮาฮะซะนะห์ ท่านได้กล่าวว่าไม่มีชายคนหนึ่ง ที่อาบน้ำละหมาด ชำระตัวเองให้เกิดความสะอาด แล้วพยายามที่จะทำให้การอาบน้ำละหมาดเหล่านั้นสมบูรณ์มากที่สุด หลังจากนั้น เขาได้เตรียมพร้อม เตรียมตัว เพื่อที่จะเดินทางไปยังมัสยิดแห่งหนึ่งจากบรรดามัสยิดต่างๆเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้ผลบุญแก่เขาทุกๆก้าวเดินของเขา เป็นผลบุญเป็นความดีงาม วะยัรฟะอูฮูบิฮาดะรอญะตัน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกฐานะ ด้วยกับก้าวเดินของเขา วะยะฮุตตุอันฮูบิฮาซัยยิอะตัน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบล้างความผิดด้วยกับก้าวเดินของเขาที่ก้าวเดินไปสู่การละหมาดที่มัสยิด ด้วยกับการลบล้างความผิด วะละกอดรออัยตุนะวะมายะตะคัลลฟุอันฮาอิลลามุนาฟิกุนมะลูมุนนิฟาก ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดท่านได้กล่าวอีกว่า แท้จริงฉันได้เห็นกลุ่มชนของเราในอดีต ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ล่าช้า ไม่ยอมละหมาดที่มัสยิด เว้นแต่บุคคลเหล่านั้น เป็นบุคคลที่กลับกลอกหรือมุนาฟิก ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่กลับกลอก ในเชิงหลักความเชื่อหมายถึงคนที่อะไรเปิดเผยในเรื่องของหลักปฏิบัติ แต่ซ่อนเร้นด้วยกับการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือบรรดาผู้ที่กลับกลอกในเชิงหลักความเชื่อ บุคคลเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงคุณลักษณะของคนที่ล่าช้าไม่ยอมที่จะไปละหมาด ในเวลาที่มันมีความยากลำบาก และในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดมากมายถึงคุณลักษณะหรือสัญลักษณ์ของคนที่มุนาฟิกกลับกลอกในเชิงหลักความเชื่อ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดท่านได้กล่าวอีกว่าวะละกอดกานะรรจุลุยุอตาบิฮิยูนาดาบัยนัรรจุลัยน์ ฮัตตายุกอมะฟิศศอฟ มีชายคนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความทะเยอทะยานถึงแม้ว่าตนเอง จะไม่พร้อมร่างกายของตนเองจะไม่พร้อมก็ตาม ได้มีชายทั้งสองคนได้แบกหามชายคนนี้ มาเพื่อที่จะละหมาดที่มัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะแสวงหาผลบุญต่างๆถึงแม้ว่าร่างกายของชายคนนี้เนี่ยไม่พร้อมไม่สู้ดี ในการเดินทางในการเดินไปยัง สถานที่แห่งหนึ่งเพื่อที่จะละหมาดร่วมกันจนกระทั่งชายคนนี้ยืนขึ้นละหมาดที่แถวของมัน คำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำพูดของท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมรหัสหะดีษ654มีคำพูด ของชาวซาลัฟท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า ลาตะติมมุมุรูอะตุรรจุลิ วะดีนูฮูฮัตตายันซะมัศศอลาตะฟีญะมาอะติน ท่านได้กล่าวว่า บุคลิกของชายคนหนึ่งจะไม่มีวันที่จะสมบูรณ์และศาสนาของเขาจะไม่มีวันที่จะสมบูรณ์อย่างเด็ดขาด จนกว่าเขาจะเคร่งครัดในการละหมาด ร่วมกันที่มัสยิด คำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสือตารีคุลอิสลามเล่มที่9หน้าที่102นี่คือเกร็ดความรู้คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็คำพูดของชาวซาลัฟนั่นก็คือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ที่ พวกเขาแนะนำ ตักเตือน ให้บรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นได้รับผลบุญอันมากมาย และสภาพของบุคคล ในยุคแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พวกเขามีความเคร่งครัดในการละหมาดที่มัสยิด ก็อยากที่จะเชิญชวน สำหรับมุสลิมทุกคน เมื่อเวลาเราต้องการ ผลบุญอันมากมายพยายามอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องอะไร นำครอบครัวของเราลูกๆของเราไปละหมาดที่มัสยิดเพื่อที่จะเป็นการอบรมสั่งสอนให้เขาได้คุ้นชินกับการละหมาดที่มัสยิดก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์